ในยุคการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทุกคนต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตประจำวันในรูปแบบ New Normal รวมถึงการเรียนการสอนที่ต้องปรับเป็นรูปแบบออนไลน์ ทำให้หลักสูตรที่ใช้ในการสอนต้องพัฒนาและเสริมทักษะให้นักเรียนเข้าใจบทเรียนมากขึ้นแม้เรียนหนังสืออยู่ที่บ้าน บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาทักษะและคุณภาพการศึกษาให้เยาวชนไทย จึงจัดโครงการการพัฒนาครูสู่การเรียนรู้วิถีใหม่ รุ่นที่ 1 ติวเข้มเสริมศักยภาพครูประถม 16 แห่ง
ผ่านกระบวนการสอนแบบ STEM
โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษาและภาคเอกชน ยกระดับมาตรฐานครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านการนำทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ได้รับการส่งเสริมและรับรองจากสพฐ.มาปรับใช้ในการออกแบบการเรียนการสอนผ่านสื่อการเรียนรู้ แทนการเรียนการสอนในห้องเรียนรูปแบบเดิม ผ่านระบบออนไลน์แพลตฟอร์มหลากหลายโปรแกรม
ครับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือการยกระดับ คุณภาพการศึกษานะครับของประเทศเนี่ยให้มีประสิทธิภาพเทียบเท่ามาตรฐานสากล ซึ่งทางกลุ่ม GPSC เองเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะช่วยยกระดับ คุณภาพการศึกษานะฮะและก็สามารถให้อาจารย์เนี่ย ไปต่อยอด นะครับออกแบบทางด้านหลักสูตรการเรียนการสอนและช่วยให้เด็กใน พื้นที่ของเรานะฮะในประเทศของเราเนี่ยสามารถแข่งขันกันในระดับนานาชาติได้นะครับหลังจากนี้ต่อไปอีกประมาณ 6 เดือนนะครับเราจะทำการประเมิน นะฮะ ผลการเรียนการสอนแบบนี้นะครับและจะนำมาปรับปรุงและจะเสนอหลักสูตรนี้รายงานให้กับทางหน่วยงานต้นสังกัดทราบต่อไป
สำหรับหลักสูตร STEM นะครับ อันนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการนำความรู้ไปใช้จริงๆเลย แล้วก็การฝึกปฏิบัติลงมือทำจริงนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นการเรียนรู้แบบทั่วไป เน้นความรู้นะครับ ว่ามีความรู้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้เนี่ยเด็กอาจจะไม่ได้มีเวลาในการที่จะนำความรู้เนี่ยเอาไปใช้ได้จริงๆนะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้ในการสอนส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอัดแน่นเนื้อหาความรู้เป็นส่วนใหญ่ ดังนั้น STEM เนี่ยจะเป็นการปูพื้นฐานความรู้มาก่อน พร้อมทั้งทำให้เกิดการฝึกปฏิบัตินะครับ แล้วก็ใช้โจทย์สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริงนะครับ เพื่อทำให้เขาเนี่ยรู้สึกอินกับปัญหานะครับ แล้วจากนั้นเขาก็จะทำการวางแผนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานั้นๆได้นะครับ โดยการทำงานเป็นกลุ่มนะฮะ แล้วก็ใช้บูรณาการหลายๆศาสตร์นะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดความเข้าใจในศาสตร์ต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดก็คือเอาไปใช้แก้ปัญหาได้นะครับผม
สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ผ่านการฝึกอบรมในครั้งนี้ สามารถนำเอาทักษะกระบวนการออกแบบกิจกรรม การใช้ความคิดสร้างสรรค์นำไปสู่การสร้างหลักสูตรที่ทดแทนการเรียนการสอนรูปแบบเดิมได้อย่างเหมาะสมให้กับผู้เรียน ในยุคแห่งการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง
ค่ะก็ต้องเท้าความไปถึงว่าโรงเรียนของเรานะคะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในโครงการโรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเพราะฉะนั้นแล้วในการจัดการเรียนการสอนส่วนใหญ่เราจะบูรณาการกิจกรรมที่โรงเรียนของเรามีอยู่แล้วเพื่อให้เด็กๆได้มีพื้นฐานแล้วก็สามารถต่อยอดกิจกรรมไปได้ต่อคือเราจะได้ไม่ต้องมาสอนความรู้ใหม่ๆค่ะคือเอาภูมิที่เขาเคยมีอยู่แล้วภูมิความรู้ที่เด็กๆมีอยู่แล้วแค่ต่อยอดให้เขาเรียนรู้จากเรื่องเดิมแล้วก็พัฒนาระดับความรู้ของเขาเพิ่มขึ้นโดยการสอนกิจกรรม STEM เข้าไปค่ะก็เลยมีกิจกรรมสวนสวรรค์นี้ขึ้นมา
GPSC พร้อมสนับสนุนและผลักดันให้คุณครู ในฐานะกลไกหลักในการถ่ายทอดความรู้สู่นักเรียน ได้ส่งเสริมทักษะวิชาชีพครู เพื่อนำไปสู่การพัฒนาองค์ความรู้แบบไม่มีที่สิ้นสุด ช่วยให้คุณครูออกแบบหลักสูตรที่มีประสิทธิภาพตามจุดประสงค์การเรียนรู้ และเหมาะสมกับผู้เรียนในบริบทของโรงเรียนแต่ละแห่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต SmartEnergyForEvolvingLife